สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วค่ะในคลิปวิชาภาษาไทย วันนี้ครูจะมาทบทวนสระอี ให้เด็กๆนะคะ ทบทวนเสร็จแล้วเราจะเข้าเรื่องการผสมคำด้วยสระอี แต่มีเสียงวรรณยุกต์ค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเรามาทบทวนสระอีกันก่อนนะคะ นี่ค่ะเด็กๆค่ะสระอีหน้าตาอยู่แบบนี้นะคะ สระอีออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงอี อี อีค่ะ เด็กๆพูดตามค่ะ อี อี รูปร่างสระอีนะคะ เหมือนหมวกนะคะ มีขีดข้างบนด้วยหนึ่งขีดนะคะ นี่คือสระอี เมื่อเอาสระอีมาวางไว้บนพยัญชนะจะออกเสียงยังไงคะอ่าเรามาลองดูกันนะคะ อ่าครูหยิบชอช้างขึ้นมา ชอช้าง ชอช้าง อ่านว่าชอ ชอ ใส่สระอีค่ะ ชออีชี ชออีชี ชีค่ะ ต่อไปคุณครูหยิบมอม้าขึ้นมา ใส่สระอี มอม้าอ่านว่าโม มอม้าอ่านว่าโม ใส่สระอี อ่านออกเสียงมี มี มออีมี เก่งมากค่ะ ต่อไป เอาบอใบไม้บ้างค่ะ บอใบไม้อ่านว่าอะไรคะ อ่า ถูกต้องค่ะ อ่านว่าบอ บอใบไม้อ่านว่าบอ เมื่อใส่สระอีออกเสียงบี บี บออีบี บีค่ะ ต่อไปครูหยิบตัวพยัญชนะตัวฝอฝาขึ้นมา อ่า ฝอฝาอ่านว่าฝอ ฝอ ฝอใส่สระอี ฝออี ฝี ฝออีฝี อ่านว่าฝีค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ทอทหารใช่ไหมคะอ่า ทอทหารอ่านออกเสียงทอ ทอ เมื่อใส่สระอี ออกเสียงค่ะ ทออีที ทออีที ทีนะคะ ออกเสียงที ต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวสุดท้ายที่ครูจะหยิบขึ้นมาก็คือตัวอะไรคะ อ่า ปอปลา ปอปลา อ่านว่าปอ ปอปลา อ่านว่าปอ เมื่อใส่สระอีที่ออกเสียงอี กลายเป็นปออีปี ปออีปี ออกเสียงปีค่ะ อ่า เด็กๆลองฝึกผสมคำกันนะคะ ทีนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนของเรา เราจะเอาสระอีนะคะ มาใส่พยัญชนะ แต่ที่สำคัญมันจะมีเสียงวรรณยุกต์ขึ้นมาด้วย เด็กๆดูนะคะ ครูมีคำศัพท์ให้เด็กๆฝึกอ่านค่ะ อ่านไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า อันนี้คืออะไรคะ สัตว์เราเรียกเป็นตัว แต่ถ้าฟันเราเรียกเป็นอะไรคะ อ่า เป็นซี่ใช่ไหมคะ นี่คือฟันหนึ่งซี่ เห็นเด็กๆเห็นไหมคะ ฟันเขาเรียกเป็นซี่ มีฟันหนึ่งซี่ อ่านพร้อมกันค่ะ ซออีซีไม้เอกซี่ ซออีซีไม้เอกซี่ คำนี้อ่านว่าซี่นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่งนะคะ ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหน หรือว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ นั่นก็คือคำว่าที่นั่นเอง อ่า ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ทออีทีไม้เอกที่ ทออีทีไม้เอกที่ คำนี้อ่านออกเสียงที่นะคะ ทอทหารสระอี มีเสียงวรรณยุกต์คือเสียงเอก ออกเสียงที่ ที่ค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ เป็นคำกริยาค่ะ อ่า เป็นการกระทำที่บ่งบอกว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนเหมือนกัน แต่เราใช้นิ้วในการชี้ใช่ไหมคะ อ่า คำนี้คือคำว่าชี้ค่ะ ชออีชีไม้โทชี้ ชออีชีไม้โทชี้ คำนี้อ่านออกเสียงว่าชี้นะคะ คำต่อไปค่ะ อ่า เด็กๆเห็นเป็นอะไรคะ เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ เป็นอยู่จัดอยู่ในประเภทเครื่องเป่านะคะ อะไรคะ อ่า ถูกต้องค่ะ มันคือปี ปออีปีไม้เอกปี ปออีปีไม้เอกปี ใช่ค่ะ มันคือปี เด็กๆอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ ปีค่ะ ต่อไปคำศัพท์คำสุดท้ายค่ะ เห็นลูกศรไหมคะ อ่า ชี้มา เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่เกิดก่อนเรา เราเรียกว่า ใช่ค่ะ เราเรียกว่าพี่นะคะ พออีพีไม้เอกพี่ พออีพีไม้เอกพี่ พี่ค่ะ คำศัพท์ที่ครูยกให้เด็กๆฝึกอ่านนั้นก็คือคำที่ผสมด้วยสระอีแต่มีเสียงวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ เด็กๆทบทวนนะคะ แล้วก็ฝึก เอาคำศัพท์เอาคำเอาพยัญชนะมาใส่สระใส่วรรณยุกต์แล้วก็ฝึกท่องฝึกอ่านนะคะให้พ่อแม่ผู้ปกครองช่วยได้นะคะถามดูว่าคำนี้คืออะไรคำนี้หมายความว่ายังไงนะคะเพื่อเป็นการฝึกนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาต่อสระอะไรใส่วรรณยุกต์อะไรเด็กๆรอชมนะคะสำหรับวันนี้มีการบ้านค่ะเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เล่มนี้นะคะพัฒนาภาษาไทยเล่มที่สามนะคะ เด็กๆเปิดเลยค่ะเปิดไปหน้าที่สิบเก้าเห็นไหมคะ มีคำศัพท์ที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้เลยเด็กๆฝึกอ่านนะคะคำว่าซี่ ที่ ชี้ ปี พี่ให้เด็กๆเขียนตามรอยประและระบายสีที่สำคัญเลยค่ะฝึกอ่านนะคะฝึกอ่านเยอะๆนะคะอ่าซออีซีไม้เอกซี่ ทออีทีไม้เอกที่ชออีชีไม้โทชี้ ปออีปีไม้เอกปี และคำสุดท้ายค่ะพออีพีไม้เอกพี่เด็กๆฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ เสร็จแล้วถ่ายลงมาในไลน์กลุ่มของห้องนะคะเพื่อครูจะได้ตรวจงานแล้วก็ให้คะแนนกับเด็กๆนะคะ สำหรับคลิปหน้าเรามาพบกันอีกวันนี้สวัสดีค่ะ